สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ วันนี้อยากจะมาคุยกับท่าน เกี่ยวเรื่องการซื้อขายรถ หลายๆคน ขายรถ แล้วเซ็นโอนลอย อยากจะบอกกับพวกท่านว่า ถ้าท่านขายรถไป ท่านรู้ได้ไงว่ารถของท่านที่ขายไปให้กับนายก นะนายกอาจจะขนยาบ้า หรือไปชนคนตายอ่ะ แล้วก็หนี แต่ชื่อยังเป็นชื่อท่านอยู่นะ เพราะฉะนั้นในการขายรถนะเป็นการที่รู้กันอยู่ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นเวลาผู้ขาย ขับรถชนคนตายเขาหลบหนีมันก็มาตกอยู่กับเจ้าของรถเพราะในทะเบียนยังไม่ได้โอนนี่ เป็นการโอนลอยเป็นการสมยอมระหว่างสองท่านเพราะฉะนั้นตำรวจอาจจะมาหาท่านว่าท่านขับรถคันนี้ไปตำรวจรู้ได้ไงอ่ะก็ชื่อยังไม่ได้โอนอยู่ก็ยังเป็นชื่อคุณอยู่ในทะเบียนอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสจะติดคุกสูงนะครับอยากจะบอกพวกท่านว่าในการขายรถไปเนี่ยให้โอนจากเราไปเลย พาไปที่ขนส่งเลยแล้วโอนเลยแต่ประกันภัยไม่เกี่ยวนะ คุณจะขายนะขอให้มีระบุว่าใครเป็นเจ้าของรถถึงมีการขายกรมธรรม์ยังมีการคุ้มครองอยู่แล้วขายไปแล้วกรมธรรม์ก็ยังตามไปคุ้มครองนะในอนาคตปัจจุบันหรือต่อไปนะในภายภาคหน้าก็แล้วแต่อยากจะบอกกับประชาชนทุกคนว่า เวลาขายรถอย่าไปประหยัดกับค่าโอนหมื่นละ50 บาทแสนละ500 บาท ค่าธรรมเนียมของขนส่ง แล้วก็เป็นเซ็นโอนลอยไป เกิดมีเรื่องขึ้นมาโอกาสติดคุกสูงละประกันภัย มีผลคุ้มครองปกติ ประกันภัยเพียงแต่ขอให้รู้ว่ามีเลขตัวถังถูกต้องไหม และใครเป็นเจ้าของรถนะ ถ้าเกิดรถหายก็ยังจ่ายให้กับผู้ที่ถือกรมธรรม์ที่ตรงกับทะเบียนรถก็ยังยืนยันว่าเป็นเจ้าของรถอยู่แต่โอกาสหายมันน้อยกว่า ที่จะไปทำ เรื่องผิดกฎหมายอย่างเช่นชนคนตายแล้วหลบหนี หรืออาจจะไปค้นนะยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นในฐานะที่ผมเป็นบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ผมก็อยากจะเตือนประชาชนนิดหนึ่งนะว่าการซื้อรถยนต์นะหรือจะขายรถยนต์เนี่ยนะ ให้โอนซะท่านเป็นผู้ซื้อ ท่านจะรู้หรือเปล่ารถคันนี้ ย้อมแมวมาเป็นรถนำเข้ามา ซึ่งจดทะเบียนไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นท่านอาจจะสูญเงินเปล่ารถคันหนึ่งหลายๆแสนหรือเป็นหลายๆล้านเลย มันซื้อมาจะราคาเท่าไหร่แล้วแต่ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนเลย พาไปที่ขนส่ง เพื่อการตรวจสอบและโอนเป็นชื่อท่านเพราะนั้นจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายนะ ก็ต้องพึ่ง กรมการขนส่ง เพื่อตรวจสอบว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายไหมแล้วก็ซื้อด้วยความสบายใจ เพราะฉะนั้นประกันภัยเป็นส่วนร่วมนั่นเองนะ ถ้าเกิดไม่ถูกต้องตามกฎหมาย รถคุณหายประกันภัยก็จ่ายไม่ได้กะ แต่เวลาขายประกันภัยคงไม่ได้ไปตรวจสอบว่ารถคันนี้มาถูกต้องยังไง ประกันภัยก็ดูจากว่ารถคันนี้ในตลาดราคาเท่าไหร่มีเลขตัวถังไหมมีเลขเครื่องไหม ซึ่งคุณจะระบุว่าใครเป็นผู้ขับใครเป็นเจ้าของรถคุณระบุได้เลย แต่เวลาตรวจสอบถ้าเกิดหายขึ้นมาต้องตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของรถจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นประกันภัยมีบทบาทมากก็เลยอยากจะเตือนประชาชนนิดนึงว่า จะซื้อจะขายให้โอนซะให้โอนให้หลุดจากเราไปเลย ไม่งั้นเราอาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาในอนาคตต่อไปทั้งที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราขายไปแล้วเราก็นึกว่ารถคันนี้ ผ่านจากเราไปแล้ว เขาจะไปใช้อะไรเราไม่รู้ละอย่าลืมนะว่า ไม่มีการโอนชื่อยังเป็นของคุณอยู่นะถึงนี่คือสิ่งที่อันตรายมากเพราะฉะนั้น ประชาชนนะให้มีการซื้อขายโอนซะ ถ้าไม่มั่นใจติดต่อศรีกรุงโบรกเกอร์เราเป็นผู้ชี้แนะให้นะงั้นเราจะมีประสบการณ์ รถของคุณประกัน เบี้ยเท่าไหร่ ชนยังไงนะเกิดเหตุยังไงคุ้มครองอะไรนะโอนแล้วชื่อใครเราตรวจสอบได้หมดแหละเพราะฉะนั้นนะไว้ใจศรีกรุงโบรกเกอร์เป็นที่ปรึกษานะครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ